สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลายคนถามถึงพรบ.กัญชากัญชง ที่ถูกปัดให้ไปพิจารณาใหม่ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนแรกที่ลงทุนปลูกกัญชาในต่างประเทศ และเป็นผู้ที่ให้ความรู้ในกระทรวงสาธารณสุข เรื่องสารออกฤทธิ์ในกัญชา รวมถึงกฎหมายต่างๆ ที่ผมได้เสนอไปและได้รับการพิจารณาและไม่ได้รับการพิจารณา มาตรฐานที่ใช้ในต่างประเทศ การแนะนำมาตรฐานที่เมืองไทยควรนำมาใช้จากประสบการณ์ในต่างประเทศ สสหลายคนก็รู้จักผม ผมก็รู้จักสสหลายพรรค เขาก็อยากฟังความเห็นที่เป็นกลางว่าผมคิดอย่างไร มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่เข้าสู่การพิจารณาวาระสอง มันเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า อยากจะฟังผมวิเคราะห์ และต้องบอกก่อนว่าการแสดงความคิดเห็นของผมนั้นเป็นการแสดงด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีประเด็นทางการเมือง ไม่มีผลประโยชน์จากพรรคการเมืองใดทั้งสิ้น
เหมือนในคลิปเลย
ใช่
ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
อาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและคุณควรจะกินทุกวัน ผมก็ให้สูตรไว้แล้ว และสอนวิธีทำให้ด้วย แต่ถ้าขี้เกียจคุณก็ซื้อตามเบอร์โทรศัพท์ไลน์ที่แนบ วิตามินรวมที่ผมกินประจำนั้น ผมก็บอกหลายครั้งว่าผมกินของ แอมเวย์ และผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรจาก แอมเวย์ และถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ คุณก็สามารถสมัครตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ มันต้องเริ่มจากความเป็นมาของกระแสกัญชากัญชงในประเทศไทย ที่เริ่มในปี 2559 มีความตื่นตัวมากเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ และผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ มีคนดูคลิปนับล้าน โดยเฉพาะคลิปที่อธิบายถึงประโยชน์ของ CBD THC 3 ปีต่อมาเป็นปีที่มีการเลือกตั้ง ก็มีการปลุกกระแส ผมไม่รู้ว่าพรรคการเมืองเขาใช้นโยบายอย่างไร แต่ว่าภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่านโยบายกัญชาเสรี ชาวบ้านหลายคนรู้สึกว่ามีความหวังที่เขาจะมีรายได้ที่ดีจากการปลูกกัญชาและขาย ตอนนั้นกัญชาในต่างประเทศมีราคาสูงมาก และหลายคนก็เข้าใจว่าการปลูกกัญชานั้นมันง่าย นำมาขายได้ต้นหนึ่งเป็นหมื่นบาท ก็อยากจะแห่ปลูกกัน และผมก็เตือนเอาไว้ว่าราคานั้นมันขึ้นอยู่กับ demand supply กัญชาที่ปลูกแบบลูกทุ่งจะมาทำราคาเท่ากับกัญชาที่ปลูกใน glass house มันเป็นไปไม่ได้ กัญชาที่ปลูกเพื่อทางการแพทย์นั้นมันต้องควบคุมความชื้นอุณหภูมิ และอื่นๆอีกมากมาย และถ้าเกิดปลูกแบบลูกทุ่งใครๆก็ปลูกได้ supply มันก็มหาศาล ขณะที่ demand นั้นมันเท่าเดิม ราคามันก็ตก หลังจากที่มีผลการเลือกตั้งแล้ว ก็มีกรรมาธิการหลายชุดมากมาย แล้วก็ตั้งคณะทำงานที่เรียกว่าอนุกรรมาธิการ ผมก็เป็นอนุกรรมาธิการถึง2คณะในรัฐสภา แต่ข้อเสนอที่ออกมาจากกรรมาธิการนั้นก็ไม่ได้รับการพิจารณาตามที่ควรจะเป็น ผมบอกว่าพืชแคนนาบิสเนี่ยมันจะต้องแยกชัดอะไรเป็นกัญชาอะไรเป็นกัญชง กฎหมายจะต้องแยกออกจากกัน และปล่อยกัญชงให้ปลูกได้ก่อน และรีบๆปล่อยเลย เพราะว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจ ในขณะนั้นก็เกิดรัฐวิสาหกิจชุมชนมากมายที่อยากจะปลูกกัญชา ก็เซ็น MOU กับหน่วยงานของรัฐเพื่อปลูก แต่ว่าเขาอนุญาตให้ปลูกเพื่อวิจัยไม่ได้ปลูกให้ขาย พูดง่ายๆ ปลูกเอามาวิจัยแล้วก็ต้องทิ้ง กลุ่มผู้ลงทุนในช่วงนั้นก็ขาดทุนกระเป๋าฉีกกันมากมาย เพราะว่าได้แต่ปลูกแต่ขายไม่ได้ นอกจากบางคนนำมาลักลอบขาย ทีนี้เกิดระเบิดลงในปี 64 กัญชาพ้นยาเสพติดประเภท 5 แต่ไม่มีกฎหมายลูกมารองรับ เรียกว่าเกิดสุญญากาศ เป็นการใช้แค่กฎกระทรวงมาบังคับ มันก็เลยได้รับการต่อต้านอย่างหนัก จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จากตำรวจ จากอัยการ เพราะว่าความไม่ชัดเจนของกฎหมาย สิ่งที่นักการเมืองทำเพื่อแก้ปัญหาให้กับการสร้างกระแสความนิยมก็คือ ต้องสร้างร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงขึ้น หมายความว่าร่างนี้มีทั้งกัญชาและกัญชงอยู่ในนั้น และผมก็บอกว่ามันไม่ควรจะเป็นร่างเดียวกัน มันควรจะเป็น2ร่าง มีทั้งหมด 46 มาตรา แต่ว่ามีการแก้ไขอาจจะเหลือแค่ 40 มาตราเท่านั้น ประเด็นมีอยู่ว่าทุกมาตราเปิดโอกาสให้แปรยติในชั้นรัฐสภาได้ ก็หมายความว่าร่างนี้สามารถแก้ไขได้ทุกมาตรา ไม่ใช่ว่ารับไปแล้วแก้ไขไม่ได้ และต้นเดือนกันยาที่ผ่านมา ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน สภาปัดให้กรรมาธิการกลับไปทบทวนใหม่ ไม่เข้าสู่การพิจารณาในวาระที่2 แล้วมันก็แปลกตรงที่ว่าพรรคที่ไม่รับกฎหมายฉบับเนี้ยกลับไม่มีข้อเสนอว่าคุณอยากจะให้แก้ข้อไหนมาตราไหน อยากจะให้ทบทวนมาตราไหน อะไรในพระราชบัญญัติไม่ดี ช่วยบอกมาสิ กรรมาธิการเขาจะได้แก้ไขปรับตามให้ สสที่โหวตไม่ให้ผ่าน ก็กลับไม่บอกว่าไม่ชอบมาตราไหน เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ที่ให้การสนับสนุน สังเกตได้จากในคอมเมนต์ของเขาจะมีสัญลักษณ์สีเหลืองเหล่านี้ และผมจะเห็นคอมเมนต์ของเขาก่อน ถ้าเกิดเขามีคำถาม ผมก็จะตอบคำถามเหล่านี้ และคุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอยชำระค่าสมาชิก ก่อนที่ผมจะไปวิเคราะห์นั้น คุณต้องรู้ความจริงต่อไปนี้ซะก่อน 1. จะมีพระราชบัญญัติหรือไม่มีประชาชนก็จะสูบและแอบสูบ มันห้ามไม่ได้แล้ว 2. ไอ้การปลูกในครัวเรือนเนี่ยมันก็รู้กันอยู่ว่าคุณจะปลูกกล้วยเพื่อเอาใบตอง หรือเอาผลกล้วยกันแน่ และชาวบ้านก็รู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในกัญชาก็คือช่อดอกกัญชา ไม่ใช่เอาใบไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่เอารากไปเป็นส่วนผสมของน้ำแกง และปัจจุบันชาวบ้านที่เขาปลูกกันนั้นเขาก็ปลูกแบบไม่มีมาตรฐาน และคุณไม่รู้หรอกกัญชาที่คุณหาซื้อตามท้องตลาดในขณะนี้มันมาจากไหน มันอาจจะไม่ใช่กัญชาไทยก็ได้ ของที่ถูกๆมาจากลาวเยอะแยะ ของดีราคาแพงก็มาจากอเมริกา แล้วคุณต้องเข้าใจว่าถ้าพรบ.เข้มงวดมาก ก็จะส่งเสริมให้มีการปลูกใต้ดินจำนวนมาก และไม่เสียภาษี เพราะว่าแอบขายกัน ในต่างประเทศนั้นไอ้การปลูกกัญชาเพื่อนำมาจำหน่าย จะต้องได้รับการตรวจสอบโดยอย.ของเขา อย.จะต้องรับรองความปลอดภัย ทั้งสถานที่ที่ปลูกแล้วก็สุ่มตรวจผลิตผลที่ออกมาจากโรงปลูกนั้น ขณะที่ของไทยนั้น ผมไปเมืองไทยผมไม่กล้าสูบกัญชาไทย ผมไม่รู้ว่ามันมาจากแหล่งไหน มีเชื้อราหรือเปล่า มีโลหะหนัก ยาฆ่าแมลงไหม และผมก็เคยบอกแล้วว่าไอ้พืชสายพันธุ์แคนนาบิส ไม่ว่ากัญชาหรือกัญชง มันเป็นตัวดูดโลหะหนัก อีกไม่นานคนไทยก็จะเป็นมะเร็งมากกว่าเดิม เพราะไม่รู้ว่ากัญชาที่สูบนั้นมันมาจากแหล่งไหน และไม่มีใครอยากได้มาตรฐานนี้ เนื่องจากมันมีภาวะสูญญากาศ และไอ้สูญญากาศอย่างเงี้ย พวกที่ปลูกใต้ดินเขาชอบ ไอ้คนที่อยากจะทำถูกกฎหมายเขาไม่ชอบ ไอ้คนที่อยากจะปลูกแล้วได้มาตรฐาน สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ ตลอดจนเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตำรวจและอัยการก็ไม่ชอบ คือไม่รู้ว่าเส้นของกฎหมายมันไปแบ่งที่ตรงไหน ไอ้แบบไหนถูกกฎหมาย ไอ้แบบไหนผิดกฎหมาย มันกลายเป็นเส้นเทาๆ และไม่รู้ว่าไอ้ปลูกอย่างนี้ถูกหรือผิด ขายอย่างนี้ถูกหรือผิด มั่วกันไปหมด สภาพปัจจุบันของกัญชาไทยก็คือเละเทะ ตำรวจไม่ชอบ อัยการไม่ชอบ ไม่รู้กฎหมายมันบังคับยังไง บอกไม่ได้ว่าอย่างนี้จะจับดีไหม หรือไม่จับ ใช้แบบนี้ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย เสพแบบนี้มากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ได้กำหนด เพราะว่าไม่ได้กำหนด มีการเสพกัญชาโอเวอร์โดส แล้วก็เข้าโรงพยาบาลมากมาย แต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้เสพโอเวอร์โดสนั้นอีกหน่อยมันก็จะลดลง เพราะว่าคนเสพเขาเริ่มรู้ แต่ปัญหาก็คืออีกหน่อยคนจะเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็งเพิ่มขึ้น และนี่ผมพยากรณ์ได้เลย เพราะว่ายาฆ่าแมลงมันเยอะเหลือเกิน ใครจะไปแคร์การปลูกกัญชาเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ไม่มีพรบที่ไปกำหนดว่าอย.จะต้องมาตรวจ ยังไม่รวมโลหะหนักและเชื้อรา ซึ่งก็เป็นสาเหตุของมะเร็งเช่นกัน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาถึงต่อต้านมากไอ้การเกิดสุญญากาศแบบนี้ นอกจากนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายที่ชัดเจนว่าให้ขายช่อดอกได้หรือไม่สำหรับชาวบ้าน มีการแอบขายในสถานศึกษาเลย ที่สำคัญก็คือไม่รู้ว่ากัญชาพวกนี้มันผลิตมาตรฐานไหนกันแน่ ได้แต่คาดเดากัน ถ้าคุณสูบและไอแคกแคกแคกเนี่ย ก็สงสัยว่าจะมียาฆ่าแมลง และใช้กันมากเลยในฝั่งลาว เอาละพูดถึงนโยบายของกัญชาเนี่ย มันจะต้องหาจุดสมดุล เดิมเนี่ยพรรคการเมืองเขาก็ต้องการหาเสียง ซึ่งผมก็เข้าใจเขาอยากจะได้คะแนนเสียงเยอะๆ ผมไม่รู้ว่าเขาประชาสัมพันธ์ยังไง แต่สำหรับชาวบ้านสิ่งที่เขาได้ยินก็คือกัญชาเสรี เขาก็คงนึกว่าคงจะปลูกกันได้เสรีทุกคนร่ำรวยกันประมาณนั้น แต่จะให้เสรีมันไม่ได้ มันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคประชาชนที่เขารำคาญด้วย แล้วก็ขอบเขตของกฎหมาย รวมถึงกฎหมายนานาชาติ ในปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการเนี่ยเห็นกฎหมายมีความคลุมเครือไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไม่อยากรับภาระเพิ่ม จากการสูบเกินขนาดและมะเร็งในอนาคต สร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนทั่วไป ทั้งกลิ่นที่เขาไม่ชอบและลูกหลานเขาที่หาเสพได้ง่ายยิ่งกว่าบุหรี่และเหล้า คุณจะต้องซื้อในร้านที่เขาได้รับอนุญาต แต่กัญชานั้นหาซื้อได้ง่ายกว่าอีก มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ ในอีกด้านหนึ่ง เราก็อยากเห็นกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจ ขณะที่ผมก็เคยบอกว่ากัญชาเนี่ยมันยากที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจ ผมบอกไม่รู้กี่ครั้งว่ากัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจ ใครจะสูบกัญชาได้ทุกบ้านล่ะ ขณะที่เด็กเล็กเด็กน้อยก็สามารถได้ประโยชน์จากกัญชง เขาเอาเมล็ดกัญชงมากินได้ มันช่วยลดเบาหวานและราคามันสูงมากเมล็ดกัญชงข้าวสารกิโลนึงอาจจะขายได้50บาท แต่เมล็ดกัญชงกิโลนึงเขาขายกันที่900บาท โอเมก้า3สูง ไฟเบอร์สูง โปรตีนสูง ส่วนการใช้ประโยชน์ของชาวบ้านนั้น การอนุญาตให้ปลูก6ต้นนั้นก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าพรบฉบับนี้เสนอให้ปลูกได้ถึง15ต้น มีสสพลังประชารัฐที่เห็นด้วยกับผม ก็คือดร.พันศิริที่อยากให้ปลูกได้6ต้น ถ้าปลูกมากกว่านี้ก็หมายความว่าคุณต้องการใช้ดอก และแน่นอนเอาดอกมาทำไม ไม่ได้เอามาสกัดหรอก เอามาสูบ แล้วจะสูบกันทั้งบ้านเหรอ ก็ไม่ได้สูบกันทั้งบ้าน ก็รู้อยู่แล้ว ถ้าปลูกระดับ15ต้นเนี่ยต้องเอาแอบมาขายแน่ สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือไอ้การสูบเพื่อสันทนาการนั้นควรจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศให้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยและกัญชาที่เขาสูบนั้นต้องเป็นคุณภาพดีคุณภาพสูง ไม่ใช่ปลูกตามมีตามเกิดปลูกกลางแจ้งเดี๋ยวนี้กัญชามันพัฒนาไปไกลมันไม่เหมือนทำกระแช่แต่มันเหมือนไวน์อิตาลีฝรั่งเศสแคลิฟอร์เนียกัญชาคุณภาพสูงนั้นมันได้ราคากว่าเยอะแล้วคนที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศนั้นเขาอยากจะสูบของคุณภาพสูง และพูดถึงการยกระดับคุณภาพของกัญชานั้นประเทศที่ก้าวหน้าที่สุดก็คืออิสราเอล เขามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถยกระดับคุณภาพของกัญชาจากเกรด B ให้ขึ้นไปเป็นเกรด A ได้และความลับอันนี้มันอยู่ที่ Terpenes ที่เขาเติมเข้าไปและมีหลายสูตรตามสายพันธุ์เช่นสูบและผ่อนคลายก็เหมาะกับสูตรหนึ่งถ้าคุณใช้สายพันธุ์ที่สูบแล้ว high สูบแล้วมีพลังก็มี Terpenes อีกสูตรหนึ่งที่ส่งเสริมตรงนี้เป็น booster ด้วยโดยที่สาร cannabinoid ที่เข้าไปนั้นมีปริมาณเท่าเดิมไม่ได้มีปริมาณมากขึ้นแต่ว่ามันมี booster ที่ไปเปิด receptor ในร่างกายของคุณให้มันกว้างขึ้นเพื่อรับสาร cannabinoid ได้มากขึ้นโดยที่ใช้กัญชาเท่าเดิม และบังเอิญผมก็เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของบริษัทนี้ที่มีโอกาสได้ร่วมลงทุนตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วจนพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ และ Terpenes ที่เป็นความลับที่ว่านี้ถ้าร้านค้าไหนสนใจต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อผมได้หลังไมค์ ขณะเดียวกันภาครัฐก็อยากจะเห็นเงินหมุนเวียนและนำมาสู่การเสียภาษี ผมสรุปว่าพรบ.ที่ดี ต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ช่อดอกกัญชาแห้งที่นำมาขาย เพื่อให้คนนำไปสูบนั้นจะต้องไม่มีเชื้อราจะต้องไม่มีโลหะหนัก และยาฆ่าแมลงก็คือต้องไม่ใช้สารยาฆ่าแมลงเด็ดขาดเลย ไม่ขายให้เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 อันนี้ตรงกันหมดทั่วโลก และถ้าเป็นไปได้ผมไม่แนะนำให้คนที่อายุต่ำกว่า 25 สูบกัญชาโดยซ้ำไปเพราะว่าสมองเขายังโตไม่เต็มที่ มีการกำหนดพื้นที่หรือสถานที่ที่สามารถควบคุมการสูบไม่ให้เกินขนาดได้ มีการกำหนดปริมาณสารออกฤทธิ์ในเลือดเท่าไหร่จึงจะอนุญาตให้ขับขี่รถยนต์ได้หรือจะต้องไม่สูบกัญชามาอย่างน้อยกี่ชั่วโมงจึงจะขับขี่รถยนต์ได้ มีการควบคุมปริมาณช่อดอกแห้งที่พกพา เช่น ถ้าคุณพกพาไม่เกิน 30 กรัม ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณพกพามากกว่านั้นแสดงว่าคุณจะเอาไปขายแล้ว และคนขายคนซื้อเนี่ยจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีสรรพสามิตเหมือนกับเหล้าบุหรี่ จะมาแอบขายไม่ได้ ในขณะที่ชาวบ้านที่ปลูกเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ใช้เป็นสมุนไพรในบ้าน ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าเอามาขายไม่ได้เพราะว่าไม่มีอย.เหมือนกับในต่างประเทศ อย่างบ้านผมเนี่ยถ้าจะปลูกในแคนาดาเขาให้4ต้นสำหรับผู้ใหญ่1คน บ้านนี้มีผู้ใหญ่2คน ผมก็สามารถปลูกได้ครั้งละ8ต้น อาจจะปลูกล็อตละ4ต้น สลับกันให้มันออกดอกไม่พร้อมกัน แค่8ต้นนี้ก็สูบไม่หมดละ แต่ผมไม่สามารถเอาดอกเหล่านี้ไปขายได้ และใครจะไปรู้ล่ะว่าผมใช้ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า มีโลหะหนักหรือเปล่า กัญชาที่ปลูกในบ้านผมมีเชื้อราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้40 กว่ามาตราเนี่ยมันไม่มีมาตราไหนที่สมบูรณ์แบบ และเขาก็เปิดให้แปรยติได้ทุกมาตรา หมายความว่าสามารถแก้ไขได้โดยรัฐสภา เช่น อนุญาตให้ปลูก 15 ต้น อาจจะแก้เป็น 8 ต้นก็ได้หรือ 6 ต้นก็ได้ และที่สำคัญก็คือหลังจากที่ปัดให้กลับไปทบทวนแล้วเนี่ย สสพรรคที่บอกปัดตกไปนั้นกลับไม่มีใครมายื่นว่าจะให้ทบทวนข้อไหน มาตราไหน วรรคไหน พูดง่ายๆ เขาอยากให้เป็นสุญญากาศ และสุญญากาศนี้อาจจะยืดยาวไปถึงการเลือกตั้งคราวหน้า คำถามก็คือไอ้การเป็นสุญญากาศแบบนี้ใครได้ประโยชน์ ผมไม่อยากเห็นกฎหมายที่คลุมเครืออีกต่อไป อยากจะให้มันอยู่บนโต๊ะ ปลูกได้แบบชาวบ้าน โดยไม่มีอย.รับรอง จะเอามาขายได้ไหม มันอันตรายสำหรับผู้บริโภค ใครที่ขายให้กับเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 มันต้องติดคุกหัวโต รวมถึงการปกป้องผู้ปลูกในเมืองไทย คนที่ลักลอบนำเข้ามีความผิดแค่ไหน สรุปว่ามันเป็นเกมการเมือง และผมวิจารณ์นโยบาย ผมไม่ได้วิจารณ์ที่พรรค ในการเริ่มต้นของกัญชาเสรี ไอ้ที่บอกว่าทุกอย่างเสรีนั้น ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรก และโดยเฉพาะเรื่องของระเบิดลงกัญชาพ้นยาเสพติด แต่ไม่มีกฎหมายลูกรองรับ ผมก็ไม่เห็นด้วยอีก แต่เรากำลังมาถึงจุดที่มันดีแล้ว สิ่งที่ผมผิดหวังที่สุดก็คือภาวะสูญญากาศแบบนี้ มันเป็นแค่เกมการเมือง ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ อาหารคีโตที่อร่อยที่ผมมีส่วนในการปรับรสชาติเนี่ย ก็เป็นของบริษัท Diet Doctor Thailand ใช้โค้ด Loy Academy ได้ลด 10% และมีคนถามกันมากเรื่องอาหารเสริมย้อนวัย และแนะนำให้ซื้อเป็นชุด เพราะว่าคุณจะได้ลด 20% ถ้าเกิดคุณใช้โค้ด Loy Academy คุณก็ได้ลดลงไปอีก และถามกันมากถึงยาย้อนวัยว่ามันมีด้วยเหรอ ไอตัวแรกผมเองก็กิน ก็คือเมทฟอร์มิน 500 มิลลิกรัม ซื้อได้จากร้านขายยาที่เขาขายส่ง ส่วนไอยาคือไซโรลิมัส ไอเนี่ยแพงมากๆ เป็นยาควบคุมหาซื้อยาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้จริงๆ ก็ลองหลังไมค์มาถาม และถ้าเกิดคุณสนใจคำออกเสียงที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสำหรับคนไทยเนี่ย ก็สามารถเปิดจากหนังสือ Dictionary อังกฤษไทยที่ผมเขียนเอาไว้ 20 กว่าปีก่อน เป็นหนังสือที่ขายดีมากแห่งยุค แต่หนังสือเหล่านี้ไม่มีพิมพ์จำหน่ายอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นหนังสือสะสมเก่าเก็บ และเหลือที่มันค้างสต็อกอยู่เนี่ยไม่กี่เล่ม ในเมื่อไม่มีการพิมพ์ต่อแล้ว ก็หมายความว่าหมดแล้วหมดเลย ถ้าคุณต้องการสนับสนุนช่อง Loy Academy ก็สั่งซื้อเสื้อโปโลที่ใส่แล้ว ดูใฝ่รู้ เนื้อผ้าดีมาก ข้างนอกเป็นลายฉลุ ข้างในนิ่มเหมือนผ้าฝ้าย ใส่สบาย สกรีนเป็นแบบสมัยใหม่ไม่หลุดลอกง่าย มีทั้งแบบยูนิเซ็กและแบบผู้หญิงโดยเฉพาะ มีสีขาวและสีเทาอ่อนให้เลือก แล้วก็เสื้อยืดคอกลม มีสีฟ้าสีเดียว สกรีนเป็นสีขาวทั้งหน้าและหลัง และนี่เป็นขั้นตอนการสั่งซื้อและราคา
คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วมันสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายไง
อา ใช่ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอมาเห็นของอ้าวโห
อา จับแล้วครับ
เออมัน
เราได้จับแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ครับ เราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยทีเดียว
แล้ว